เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา 5 ธันวามหาราช เรือนจำทั่วประเทศค่ะก็ได้ปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษ ขณะที่เรือนจำกลางจังหวัดเลยค่ะก็ได้ปล่อยตัวนายนาธานโอมานอดีตนักร้องชื่อดังพร้อมทั้งผู้ต้องขังอีก 145 คนค่ะ ที่เรือนจำจังหวัดเลยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานพิธีปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา 5 ธันวาคม 2554 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอภัยโทษสำหรับเรือนจำจังหวัดเลยปล่อยตัวในปีนี้ 145 คน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีนายณธานโอมานันหรือนาธานโอมานอดีตดารานักร้องนักแสดงชื่อดังที่ศาลจังหวัดเลยสั่งจำคุกเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2554 ข้อหาฉ้อโกงเงินและทรัพย์ของนางสิทธิพรโคตรอุดมพรหรือนามดโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อถึงเวลาปล่อยตัว นายนาธานเดินออกมาจากประตูเรือนจำด้วยสีหน้ายิ้มแย้มทักทายผู้สื่อข่าวจากนั้นได้เป็นผู้นำกล่าวคำปฏิญาณตนต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งนาธานได้ให้สัมภาษณ์หลังเสร็จพิธีการว่าตลอดเวลาที่ถูกขังในเรือนจำทำให้ตนรู้สึกสำนึกผิดรู้ซึ้งคำว่าให้อภัยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไปตนจะไม่กลับไปประพฤติตัวเหมือนเดิมแล้ว
พอเราได้มาอยู่ในนี้เองจริงๆแล้วเราเข้าใจว่านักโทษทั้งหมดทั้งประเทศทุกๆคนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรออภัย แล้ววันนี้ท่านก็ได้รู้แล้วว่าอภัยมีความสำคัญยังไง แล้ว พระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านรู้สึกว่าแบบ คือชาตินี้ไม่รู้จะคงตอบแทนท่านไม่หมดแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเกิด ท่าน <coughs> ไม่ได้พระเจ้าอยู่หัวท่านก็คงไม่ได้ออกมา
ทั้งนี้นายนาธานยังกล่าวอีกว่าตั้งใจจะกลับคืนสู่วงการบันเทิงอีกครั้งด้วยการร้องเพลงซึ่งตลอดเวลาที่ตนอยู่ในเรือนจำทำให้มีสมาธิมีเรื่องราวมากมายที่อยากจะเขียนเป็นเพลงและเขียนหนังสือสักเล่มเพื่อเป็นการเตือนสติคนที่กำลังคิดจะทำความผิดกฎหมาย ขณะที่เรือนจำจังหวัดสกลนครปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษจำนวน 59 คนเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ 7 รอบ 84 พรรษา 5 ธันวาคม 2554 สำหรับบรรยากาศภายในเรือนจำผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษได้กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกับฟังพระเทศนาเพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้ประพฤติปฏิบัติในศีลธรรมอันดีส่วนนอกเรือนจำมีบรรดาญาติพี่น้องของผู้ต้องขังมารอรับกันเป็นจำนวนมากค่ะ มาต่อกันที่นักเรียนชายแดนไทยกัมพูชาค่ะร่วมกันทำความดีถวายในหลวงบริจาคข้าวสารคนละ1 กิโลกรัมนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมขณะที่เกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ที่ต้องนอนรอข้ามคืนเพื่อนำข้าวเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวต้องก่อไฟผิงคลายหนาวเนื่องจากในพื้นที่มีสภาพอากาศหนาวเย็นลงค่ะ ที่โรงเรียนบ้านศรีสะอาดวิทยา ตำบลศรีสะอาด อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เด็กนักเรียนร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นำร่องในการบริจาคข้าวสาร ตามโครงการข้าวสารลูกหลานครูไทย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยได้ร่วมกันนำข้าวสารที่ผู้ปกครองได้ปลูกและเก็บเกี่ยวเสร็จ บริจาคคนละ 1 กิโลกรัม รวบรวมข้าวสารได้จำนวน 515 กิโลกรัม ตั้งเป้าทั้งจังหวัดได้ข้าวสารไม่ต่ำกว่า 50 ตัน เพื่อที่จะได้นำส่งมอบช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม ที่กรุงเทพและภาคใต้ต่อไป ขณะที่เกษตรกรจากหลายอำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์นำรถบรรทุกข้าวเปลือกมาเข้าคิวนอนรอข้ามวัน เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าว ที่โรงสีข้าวในเขตอำเภอเมืองบุรีรัมย์ต้องก่อไฟผิงคลายหนาว หลังสภาพอากาศในพื้นที่หนาวเย็นลง โดยแต่ละวันจะมีเกษตรกรมาต่อคิวนอนรอวันละกว่า 200 คัน เนื่องจากราคารับจำนำสูงกว่าราคาซื้อขายในท้องตลาดตันละ 3,000 ถึง 5,000 บาท ปิดท้ายวันนี้กันที่ความคืบหน้าของอาการช้างพลายร็อกกี้ที่ถูกรถชนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ล่าสุดค่ะอาการตอบสนองได้ดีขึ้น แต่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ยังคงยืนไม่ได้ค่ะ อาการคืบหน้าของช้างพลายร็อกกี้ช้างวัย 2 ปี ที่ถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เข้ารักษาที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์เป็นวันที่ 3 แล้ว ซึ่งอาการของพลายร็อกกี้ล่าสุดมีการตอบสนองมากขึ้น แต่ก็ยังน่าเป็นห่วงไม่สามารถยืนได้ ทีมสัตวแพทย์ที่ทำการรักษาต้องดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งให้ยาปฏิชีวนะ ยาแก้อักเสบและยาลดกรดในกระเพาะ เบื้องต้นทางโรงพยาบาลช้างได้ประสานไปยังชุดผู้เชี่ยวชาญกระดูกสัตว์ใหญ่จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อมาทำการรักษาและเข้าเฝือกขาที่หัก ขณะที่ชุดสัตวแพทย์พระราชทาน เตรียมเข้าช่วยเหลือทำการรักษาค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางภาคอีสาน ช่วงนี้ขอเชิญกลับไปทางสถานีค่ะ